ปลากะเพราเนื้อ ตาหน่อยไม่ได้เปิดแฟลชมันก็เลยบ่ชัดพี่น้องของตาหน่อยมันมืด กราบสวัสดีทุกคนครับผมต้มปลาครับผม แล้วก็ไก่ต้มน้ำปลาเหลือตาหน่อยก็มาอุ่นแล้วก็เฮ็ดแจ่ว จิ้มกับผัก มาแซ่บๆน้องกันสวัสดีครับคนสวย ทรงผม กระโปรงงุ้มหัวอหย่างว่าเขาให้ลูกกินบ่
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ครับผมนี่สวัสดีก่อนจ้า อารมณ์ดีนะครับเนเน่เป็นเด็กที่อารมณ์ดี มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง มาอีพ่ออีแม่มากินข้าวน้ำกันเด้อสุผู้สุคนครับผม
มาพี่น้อง
พี่น้องปองไป
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
นะ พอดีตาหน่อยผัดกะเพราแบบ สูตรของตาหน่อยเป็นไงเธอ ลองซิมมึง
อืม
ไม่ได้กูดบ่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอุ้ย แม่ซื้ออะไรมาให้เนี่ย ฮะ แคท แปลว่าแมว ฮะ แคทแปลว่าแมวก๊อบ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  แคทแปลว่าแมวเหรอ ฮะ แคทแปลว่าแมวเหรอ ฮะก๊อบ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  ก๊อบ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  อุ้ยตุ้งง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  นี่ แมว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 นี่ พี่เน่
อืม
น้องอยู่นี่พี่เน่ พี่เน่ มาเอาน้องหน่อย น้องอยู่นี่ อ่ะ ญาติอีกวันนี้ญาติอีก เอาทำไมกลัวล่ะตัวใหญ่ล่ะพี่เน่น้องอยู่นี่ น้องอยู่นี่ น้องอยู่นี่
เสียงดัง มักได้หัน
กราบสวัสดีครับพี่น้องสุภูสุขคนครับผม
บ่แม่นบ่มักเด้ พ่อหยอก
หยอกลูกหยอกเต้า
พ่อหยอกหันมักเด้อหัน
เอาน้องไปเลี้ยง อุ้ยไม่พาไปหาพี่ตังเนาะ คิดถึงพี่ตังไหมนี่ว่าเคยเจอพี่ตัง เดี๋ยวจักมือเดี๋ยวพับหลังโควิดหายก่อน เดี๋ยวสิพาไปหาข้าวตัง เดี๋ยวพ่อพาไปหวัดดีข้าวตังนะ โอเคไหม ข้าวตังกันน้องแล้ว หวงแม่ เจ้าบ้านจำได้ปะ
จำได้
จำได้ เพราะว่าจำได้ สดต้มปลาครับ ต้มปลาเขาก็มาอุ่นกินแรงได้ นะ
ทำอะไรพี่เน่ ทำอะไร
มีโอกาสที่ โควิดหายนะ เลยไปเล่นน้ำข้าวตังพี่น้อง ถ้าเป็น FC แต่หน่อยจริงฮู้ว่าข้าวตัง คือไผเนาะ ข้าวตังแสนรู้จ้ะ
ถอยมาถอยมา พี่เน่ ถอยมา
แต่ว่าเพิ่นก็วิดีโอคอลมาหาแม่เพิ่นตลอดเลย เนาะ ได้คุยกับลูกบ่ล่ะ
เพิ่นไปอยู่สวนยาง เพิ่นไปกรีดยางน้ำลุง
จ้ะ
พี่เน่
ลูกชายแพ้ว่า
เอ๊ะดื้อพี่น้องเบิ่งที่ไปดึงพัดลมไปเลย ช่วงแม่นหนาฮ้อนนี่เฮ็ดจังได๋ ปานนั้นก็สิฮู้จักความมันเนาะ
เจอเขาตังแห้งดื้อก็นี่นะ
มานี่
พอดี
ไม่ต้องยิ้มเลย
ฮะแม่ พอดีมุนปุยน้ำกัน
พี่เน่ ไม่ต้องยิ้มมา
เพิ่นนั่นสิห้างน้องบ่
มามา
แต่ว่า เพิ่นสนิทเร็วแต่เพิ่นฮักเร็วเนาะ เพิ่นเบิ่งออกเด้อ คือยังอยู่กับตาหน่อยจังซี่เพิ่นก็มานอนนำตลอด ก็เลย แต่ว่าด้วย หลายๆอย่างเนาะ เฮาก็เลยบ่ได้เลี้ยงเทิงน้องสิคลอดนำ ก็เลยบ่ได้เอาเพิ่นมานำ
มามาเดี๋ยวมันล้มทับมาเร็วๆ
เพิ่นก็อยู่กับลุงกับป้า
มานี่มานี่ มานี่ แม่ไปเที่ยวแล้วนะ แม่จ๋าไปเที่ยวแล้วนะ
อือหือ
5 บาทได้หรอ พัก
เดี๋ยว กะเพราแห้งๆที่แซ่บพี่น้อง
อืม
ไม่ได้กูดเลย
ท่านได้ปั่นผาแล้วอยู่ ว่าแล้ว ว่าแล้ว
อย่าร้อง ลูกตกใจ ทำอะไรก็ได้แต่อย่าร้อง
ดื้อ
ห้ามล้มอะไร
โวย
ถ้าร้องตกใจ
เป็นไผไผกระตุกใจด้วย นั่นเอาอีกแล้ว ถอดปลั๊กที่พ่อถอดออกพ่อ
มามาพ่อจะเห่าแล้ว
พ่อเป็นหมา
พี่เน่ สวัสดีครับพี่เน่ พี่เน่ วันนี้หนูมาเล่นกับพี่เน่ กัดดูดิ
ลูกยานนี่ลูกที่ไรให้ มักเป็น อ้วนอ่ะ มาเป็นเอือ
ว้า ว้า อุ้ยพี่เน่ทำไม เขาดุจังอ้าวฮ่า ฮ่า พี่เน่เอาน้องเอาน้องเอาน้องเอามาเอาน้องเอาน้องหยาด
นี่เป็นคนที่ยานขี้ยาน ยานเบิด ขนาดไก่ก็ยาน พ่อเข้ามา
เดี๋ยวพ่อกินเลย เจ้าเอาข้าวอยู่เลยเดี๋ยวพ่อหยอกกับลูก
แม่อิ่มแล้ว
ฮะ
แม่อิ่มแล้ว
หอมแก้มน้องหน่อยหอมแก้มน้องหน่อย หอมแก้มน้องหน่อยเร็ว เอา หอมแก้มน้องหน่อย ลูก มาหอมแก้มน้องหน่อย หอมแก้มน้องหน่อยน้องหอมแก้มหอมแก้มพี่เน่
ลูกตกใจ
อยาก อยาก
นี่เอากัดคอมัน กัดคอกันนะ กัดคออีวอกันนะ กัดคออีวอกันนะ
จะบอกเป็นศิลปะในการ แสดง
ข่อยก็บ่แม่นนักแสดง
ต้อง เฮ็ดให้ตัวตนนี่มีชีวิตขึ้นมาด้วยเนี่ย
ข่อยบ่มักเสียงดังคือเจ้า เพิ่นสิรำคาญ พี่เน่จ๋า พี่เน่ พี่เน่เห็นน้องหมาไหมน้องแมวไหม เนี่ยน้องแมวจะไปหาพี่เน่แล้วนะ
ผัดกะเพรากันหน่อย
พี่ เน่
ผัดแห้งๆที่แซ่บที่เรา แซ่บมากนะ
เอ๊ะ
สดอุ่นต้มปลาฮ้อนๆ ไก่ต้มน้ำปลาเหลือคือกัน
บุยเอา
อย่า
เอา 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 แม่ไปล้างมือก่อนนะคะเดี๋ยวแม่มาเอา
บิ๊กกล้องให้นะ ไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ